สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มแล้ว
โอ้ดึกแล้ว
ครูจุนนี่ผ่าตัดเสริมหน้าอก หัวตะแล้ว บอดก็เลยว่าเบิงเบิงก็ดู
อืม
นมไม่รู้สิสม ศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิกบอ เพิ่นมาเสริมนมอืม
ต้องเลิศ
เพิ่นมาเสริมนมอยู่ที่ เค อาร์ เอ็ม Hospital
ต้องเลิศได้นี่
อืม
ไม่ว่า
บอสโนตจัดให้หมอวินจัดให้บอสบิ๊กจัดให้ห้องหกนาที
ห้องหก ต้องขึ้นไปชั้นหนึ่งหรือเปล่า
หนึ่งสอง
ชั้นละสามห้องชั้นละสามห้องหรือเปล่า
ชั้นใด โรงพยาบาลมันใหญ่แท้ อีกชั้นหนึ่ง
มีอีกชั้นหนึ่งป่ะ
ชั้นหนึ่งไปทางไหน ไม่ใช่ของ
เลี้ยวขวาไปนี่มันมีลิฟต์หรือเปล่า ใหญ่อยู่แล้วนี่ ใหญ่มาก
ชั้นสามไม่ใช่ลิฟต์เด มันนี่ไงลิฟต์
อืม อืม
ไม่ใช่ลิฟต์นี่ อ๋อนี่ดีของซี
ลิฟต์นั่นน่ะ
ห้องห้า
มีลิฟต์บ่
บ่มี
ตามหาคู่เจนี่อยู่พี่น้อง นะครับผมได้ โทษแล้วตอนนี้หอดแล้วโอ้ยยังไงน้อง
ก๊อกก๊อกก๊อก
ปาด
ป๊าด มีประตูเลยเสียว่าจะสอดหาปืน เป็นยังไงบ้างคุณจูน
สบายมากค่ะ
ตอนนี้รู้สึกยังไง
ก็มีตึงๆตรงนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไร
โปรเจ็บด้วยเต๋
บอ
เดียนดาดเดียนดาดบอ
บอค่ะ
ทุกคนตอนนี้ครูจูนออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วนะครับอัปเดต
สถานการณ์ตอน
ห้าทุ่มสิบนาที
แมน
เป็นไงบ้างตอนดมยาสลบ
เพื่อนไหนลองเพื่อนไหนลองเพลงไหมค่ะ
กระรับไปเลยสิ
หนูกับบ่รู้ว่าหนูรับไปย่ำไหน
เออ
ห้องไหนจากเพ่ง
จักบ่รู้
มันไปเลย
<laughs> เออเลย
ปาร์ครูจูนคนใหม่มาแล้วเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบห้า
อ
นี่
นอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน
ืม
ค่ะ
ตื่นตอนจากโมงอ่ะ
หนูตื่นแล้วค่ะ
รู้ตัวไหมเขาได้บอกเวลาไหม
อ่า ไม่ได้บอกค่ะ หนูหนูรู้สึกตัวตอนเพื่อนย้ายเตียงย้ายย้ายหนูมาไว้เตียงอ่าพักที่อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกตัวก็บอกว่าให้กำมืออะไรก็ตอบสนองได้ดี
อืม
บอกว่าตอบสนองดีมากเลย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
อืม เมื่อไงเพื่อนกลับบ้านเตะ ไปมา
ใช่ค่ะ
นอนนอนดูอาการหนึ่งคืน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่กินอะไรไม่ได้นี่
อ่ากินของหมักของดองไม่ได้ค่ะแล้วก็แอลกอฮอล์ไม่ได้ค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
หรือกิน แล้วตอนนี้ได้กินอะไรยัง
อะไรนะคะ
ตอนนี้ห้ามกินเพราะว่าสังเกตอาการมันบอก
อ่ากินได้เลยค่ะหนู
อ๋อกินได้แล้ว
ค่ะกินข้าวกินน้ำได้ปกติเลยค่ะ
อืมพร้อมรับงานแล้วนะครับ <laughs>
จะเต้นแห้งเด้ออย่าพาเต้นแห้ง
เดี๋ยวแต่
แพ้อันท่านได้เศร้าคักกันนะ
อันนั้นอุ่นว่าเป็นอุ่นว่าเป็นนี่
ยังเลยค่ะบอกว่ากินข้าวอยู่ค่ะเดี๋ยวจะมา
โอ้เออถั่วมันอยู่ว่าไม่กินหมูกระทะแล้ว
เอา
เฮ้ยเบิ่งเกลืออย่าเด้อนะอุ่นเอ้ยมันไปกินหมูกระทะอีหยังกันไทยยิ่งแม่เนี่ยแล้วบ้าเลี้ยงหมูไปเลี้ยงทีมงานไปเลี้ยงหมูกระทะ
อ๋อ
เสียตามมาอยู่มาสิ
ค่ะ
นี่นะครับอัปเดตนะครับคุณจูนเดี๋ยวจะให้คุณจูนพักผ่อนแล้วไม่รบกวนนานเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คุณหมอก็จะมาตรวจอีกมันบอกมือเสาร์ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง
ใช่ เรียบร้อยค่ะ
คุณหมอเป็นไงเฮ็ดดีบ้าง
ดีมากเลยค่ะแบบ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกตั้งดูแล ดีมากแล้วก็พูดแบบน่ารักมาก
อืม
คือ
นี่มันใหม่หมดทุกอย่างแล้วเนี่ยถือว่าได้มาอยู่โรงพยาบาลใหม่
แล้ว ห้องนี้เป็นห้อง วี ไอ พี ที่ราคาแพงที่สุด
ใช่จ้า
<laughs>
ปกติห้องนี้เป็นราคา เลขหกนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
ห้องนี้เป็นห้องที่แบบ วี วี ไอ พี
วีวีไอ
ดูสิ
พี
ใช่แล้วก็เป็นห้องใหม่มากๆจากมีคนมานำไปบุญนี่
ใช่ค่ะ
ลูกค้าคนแรกของห้องนี้หรือเปล่า
บลู
อืม
บลูเขามานำไปเพราะว่าลูกค้าเพิ่น
แล้ว พี่เซลล์มันบอกว่าเคสหนูอะเป็นเคสที่ราคาแพงที่สุด
ก็เพิ่ง ราคาแพงที่สุดและก็ดีที่สุดนะครับที่โรงพยาบาล เค ไอ เอ็ม Hospital
ใช่ค่ะ
โอเคพี่น้องคุณจุนอยาก บอกอีกสิ่งอย่างว่าเมื่อนี้เขาเรียบร้อยแล้ว
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่คอยส่งกำลังใจให้นะคะคอยติดตามคอยอ่า
อืม
support นะคะ ต่างๆนานาที่ผ่านมานะคะแล้วก็อ่าสำหรับสาวๆคนไหนนะคะเบย
สาวๆหรือว่าสาวกับสาวไหนที่กันล่ะ
<laughs> สาวๆสาวๆอุ้ยต้องสาวๆค่ะแบบอายุไรกับสาวๆคือเก่า
อืม
<laughs> สาวๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะดูได้แล้วค่ะบอสอันใหญ่มาก บอสโจออกมาเบิ่งได้แล้วค่ะ
อันใดอันนี้คืออะไร
อันนี้มันเป็นกล่อง
กองมัน
โมติว่าค่ะกล่องซิลิโคนค่ะอันบักใหญ่นี่เลยค่ะใช่ค่ะ
ซ้ำนี่คันปั๊บ
อ่า
ของหนูคือมันเต็มอันนี้เลยได้บอส
เขาเขามาเปิดเบิ่งก่อนเย็นบ่
แม่ค่ะมันเต็มอันนี้เลย
ถ้าถอด ไม่ไม่ถ้าถอดนั้นมาจะเท่านี้เลยเหรอ
แม่ค่ะ
กับ
อันนี้เพิ่นรัดไว้
กับมันอยู่ในเนื้อนะมันอยู่ในเนื้อห้องให้มันก็
นี่ค่ะเพิ่นรัดไว้
อืม
แม่
อืม
มันเต็มกล่องอันนี้เลยได้ค่ะ
ง่ายกว่าหนากูสินาที
เออ
มึงคิดเบิ่งมึง
ฮาร์ด
ป้าคุณหมอนี่เขามียี่ห้อด้วยนะเธอ
ใช่ค่ะ
นี่นะจ๊ะดูเลยจ้ะ
บอกสิว่า
ยี่ห้อที่ดีที่สุดจ้าบอกไว้ก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ
แพงด้วย
แพงมาก
แมน
พี่เซลลมันบอกว่าตั้งแต่ทำมามีของมีของพี่จูนี่คือแบบว่าแพงที่สุด
จ้าถ้าไม่ใช่จุดนี้ก็ไม่แพ้ที่สุดหรอกจ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้จ้า
ค่ะ